แนวคิดการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ หรือจะเรียกย่อๆว่าการจัดการภาครัฐแนวใหม่ หรือว่า New Public Management ในชื่อ NPM เนี่ยนะฮะ บางทีก็เรียกว่าการบริหารภาครัฐที่อาศัยระบบตลาด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Market Based Public Administration นะครับ คำว่า Public Administration เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะใช้ตัว P และตัว A ตัว P Public ตัว A Administration เนี่ยเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว P กับ Public เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และตัว A Administration เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันเนี่ยมันจะหมายถึงสาขาวิชาหรือวิชาด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ คนที่เรียนด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยท่านอาจารย์อุทัยเลาหวิเชียรนะท่านเน้นเลยว่าเราจะต้องใช้คำที่ถูกต้องนะครับ คือ Public Administration ที่ใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กเนี่ยมันจะหมายถึงการบริหารงานภาครัฐนะครับ หรือการบริหารรัฐกิจนั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันจะหมายถึงรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ เอาละการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยบางทีก็เรียกว่ารัฐบาลแบบผู้ประกอบการ ซึ่งคำคำนี้ก็มีนักวิชาการหลายๆท่านนะครับที่พูดถึงไว้ NPM หรือการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยเป็นแนวคิดทางการบริหารที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ช่วงคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อให้การบริหารภาครัฐเนี่ยมีความทันสมัยนะฮะ เนื่องจากเห็นว่าการบริหารจัดการภาครัฐในช่วงเวลาก่อนหน้าเนี่ยหรือในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยนะฮะไม่อาจตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งเป็นผลมาจากความไร้พรมแดนหรือที่เรียกกันว่ากระแสโลกาภิวัตน์ globalization เนี่ยรวมทั้งไม่อาจที่จะตอบสนองกับความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะเพราะการบริหารภาครัฐเนี่ยแบบเดิมนะฮะเป็นระบบที่มีโครงสร้างใหญ่โต มีโครงสร้างเถอะทะ มีกฎระเบียบที่ยุ่งยากวุ่นวายจุกจิกหลายขั้นตอน จนทำให้เกิดภาวะความล่าช้าของระบบการบริหารจัดการ ที่เรียกว่า Red Tape นะฮะ รวมทั้งถ้ามองในแง่ของระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลภาครัฐเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสม ไอ้ระบบ bureaucracy เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันหมายถึงการบริหารจัดการองค์การขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมันมักจะเป็นองค์การที่มีโครงสร้างแนวดิ่งอย่างสูงนะครับ มีระบบการจ้างงานจนเกษียณ ผูกขาดการดำเนินงานที่ไม่จำเป็นเป็นต้นนะฮะ ซึ่งเรื่องเช่นนี้มันไม่สามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของบริบทโลก ในช่วงเวลานั้นจนกระทั่งถึงช่วงเวลาปัจจุบันนี้ได้ บรรดานักวิชาการด้านรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยจึงมีการนำเสนอแนวคิดและหลักการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่ขึ้นมา ซึ่ง การจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยมันก็ให้ความสำคัญกับเรื่องผลผลิตและผลลัพธ์ของการบริหารงาน ให้ความสำคัญกับเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์การให้มีขนาดเล็กลง ให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ให้มุ่งเน้นไปในเรื่องของประสิทธิภาพ และโฟกัสไปที่ตัวของผู้ปฏิบัติงาน ให้ความสำคัญกับเรื่องการกำหนดเป้าหมาย การกำหนดตัวชี้วัดผลสำเร็จของงาน สนใจในเรื่องของการลดภาระงานของภาครัฐที่ไม่จำเป็น โดยการให้เอกชนเข้ามาดำเนินการแทน หรือเรื่องของการแปรรูปและวิสาหกิจที่เรียกว่า privatization นะครับ ส่วนการจ้างเหมาเอกชนให้ดำเนินงานในบางในงานบางลักษณะบางประเภท หรือ outsourcing เนี่ยก็เป็นจุดมุ่งเน้นอันหนึ่งของการจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือ NPM นี้ รวมไปถึง เรื่องของการที่จะพยายามใช้จ่ายงบประมาณ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ย ได้รับการนำไปปรับใช้เป็นกรอบแนวทางในการปฏิรูประบบการบริหารภาครัฐในหลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้น โดยมีการนำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยมาใช้ในหลายหน่วยงาน ตัวอย่างเช่น สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรเนี่ยก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในช่วงเวลาที่ผ่านมาในการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารภาครัฐ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์อย่างที่ผมคุยให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะฮะ